คันเล็กกระทัดรัดที่มาพร้อมความประหยัดโครงสร้างเดิมทั้งคันผ่อนอยู่ใน rate เบาๆ3ใบเทาเท่านั้นเอาไหม มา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 ดูกันกับคันนี้เลย HONDA BRIO AMAZE สวยๆ เครื่องยนต์ VTEC ด้วย 1,200 cc Eco Car ที่มาพร้อมความประหยัด ในส่วนของด้านในกว้างๆ บอกเลยว่าวางของวางสัมภาระได้แบบสบายๆ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ 2 จุดด้านหลังตอบโจทย์ในการถอยจอดง่ายๆ ในส่วนของด้านในมาดูภายในก่อนสวยใสแบบนี้บ่งบอกถึงการดูแลมาอย่างดีตั้งแต่เจ้าของมือแรก คุ้มค่าน่าใช้สวยกริบสวยใหม่เกียร์ออโต้ขับง่ายใครกำลังตามหารถเอาไว้ใช้งาน เดินทางในชีวิตประจำวันคันเล็กกระทัดรัดที่มาพร้อมความประหยัดและหาที่จอดง่าย จัดคันนี้ไปไม่ผิดหวังยางปี 2024 กิบๆใหม่ๆทั้ง 4 เส้นพร้อมใช้งานผ่อนอยู่ใน rate 3ใบเทาจัดไปได้เลย คุ้มค่าน่าใช้กับคันนี้ Brio AMAZE สีน้ำเงิน สวยๆ มือเดียวป้ายแดงด้วยตอบโจทย์ในการใช้ผ่อนอยู่ใน rate เบาๆ3ใบเทาเท่านั้นกับ Brio สวยใสใครกำลังตามหารถเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันจัดไปได้เลย รถมือสองที่มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้ใครอยากได้ความสบายใจในการซื้อรถมือสองไว้ใช้งานไม่ต้องวัดดวงเข้ามาที่นี่ได้เลยเดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เราพบกันนะคะ